นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ช่องของเราแต่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 21 วิธีสวมใส่ ยิ่งฟังยิ่งอยากรู้ พนักงานร้านคนนั้นพยักหน้ารับก่อนจะพาจางหยงเดินเข้าไปด้านบน จริงๆแล้วพนักงานที่มารับจางหยงเข้าร้าน เป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลหลัวนามว่าหลัวเลี่ยงหรู นางรู้สึกโมโหพนักงานจากร้านตรงข้าม จึงเอ่ยเชิญจางหยงเข้ามาในร้าน หลังจากที่เชิญเขามาและได้พูดคุยด้วยกันหลายๆอย่าง ทำให้นางรู้สึกสนใจสิ่งที่บุรุษผู้นี้พูดขึ้นมา เมื่อขึ้นมาถึงชั้นสอง หลัวเลี่ยงหรูก็พาจางหยงเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ห้องนั้นมีสตรีอยู่ 2-3 คน เป็นห้องสำหรับตัดเย็บเสื้อผ้า เสี่ยวเฟินซื่อเป็นพนักงานตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ในร้าน นั่งทำงานอยู่ภายในห้อง ทำให้จางหยงไม่ได้พบนางขณะที่อยู่หน้าร้าน ดวงตาของเฟินซื่อยังคงแดงก่ำจากการทะเลาะกับสามี แต่เพราะนางต้องกินต้องใช้ หลังจากทะเลาะกับสามีแล้ว นางจึงต้องกลับมานั่งทำงานที่ร้านต่อด้วยความโศกเศร้า หลัวเลี่ยงหรูที่เข้ามาในห้องได้เอ่ยกับเสี่ยวเฟินซื่อขึ้นว่า ท่านนาเฟิน ข้ารบกวนเวลาท่านสักครู่นะ เสี่ยวเฟินซื่อเงยหน้าขึ้น พบว่าคุณหนูหลัวเรียกตัวเองออกไปพบ ก็ลุกขึ้นเดินไปด้านนอกทันที เมื่อออกมาแล้วนางก็เดินตามคุณหนูหลัวเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง โดยไม่ได้สนใจสิ่งรอบด้านมากนัก จึงไม่ทันสังเกตว่าจางหยงเดินตามเข้ามาด้วย เชิญตามสบายนะ จางหยงที่ได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้า ขอบคุณหลัวเลี่ยงหรู เสี่ยวเฟินซื่อที่ได้ยินคำพูดของคุณหนูก็เงยหน้าขึ้นมอง พบว่ามีบุรุษอยู่ในห้อง นางก็มองด้วยความงุนงง ตอนแรกนึกว่าตนเองจะถูกเรียกมาตำหนิจากเหตุการณ์ท้ายตลาด แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่เช่นนั้น ฮูหยินท่านนี้ข้ามีของต้องการมาเสนอขายให้ท่านขอรับ เสี่ยวเฟินซื่อที่ได้ยินมองไปทางคุณหนูตระกูลหลัว เมื่อเห็นว่าหลัวเลี่ยงหลูพยักหน้าให้นางฟังต่อ ก็หันมาเอ่ยถามขึ้นว่า ท่านมีสิ่งใดมาเสนอขายหรือ บอกก่อนนะว่าหากเป็นของไร้สาระข้าไม่สนใจแน่ จางหยงมือสั่นน้อยๆ ก่อนหน้านี้เขาได้ให้เซียวเหมานำชุดชั้นในคับซีสุดเซ็กซี่ขยี้ใจยกชุด ออกมาเก็บไว้ในแขนเสื้อ แล้วมุ่งหน้ามาที่ร้านขายผ้าตระกูลหลัว แต่พอจะขายเข้าจริงๆ เขากลับรู้สึกเขินอายเกินกว่าจะหยิบมันออกมา จางหยงหลับตาสูดหายใจเข้าลึกๆนึกถึงลูกๆ3คนทีหนึ่งก่อนจะลืมตาแล้วเอ่ยขึ้นว่า ข้ามีของที่จะทำให้สามีกลับมาสนใจในตัวท่านอีกครั้งขอรับ จริงหรือ เสี่ยวเฟินซื่อที่ได้ยินเช่นนั้นดวงตาก็เป็นประกายขึ้นทันที หลัวเลี่ยงหรูที่อยู่ข้างๆกลับรู้สึกขบขันอยู่ในใจ ของที่จะทำให้สามีกลับมาสนใจภรรยาหากมิใช่ยาผิดกฎหมายก็น่าจะเป็นพวกความเชื่อหลอกลวงกระมัง จางหยงที่เห็นฝ่ายตรงข้ามเริ่มสนใจก็เอ่ยต่อว่า จริงขอรับก่อนข้าจะนำออกมาขอให้พวกท่านสัญญากับข้าก่อนว่าห้ามส่งเสียงดังและห้ามว่าข้าเป็นพวกโรคจิตวิตถารด้วย ทั้งสองที่ได้ฟังข้อแม้แม้จะรู้สึกสงสัยแต่ก็พยักหน้าตอบรับพร้อมกันจางหยงที่เห็นทั้งสองตอบรับก็ล้วงมืออันสั่นเทาเข้าไปในแขนเสื้อ ตลอดทางที่เดินมาเขารู้สึกเหมือนถูกของร้อนถูมือตลอดทาง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะได้นำมันออกมาเสียที สายสีแดงสลับดำค่อยๆโผล่ออกมาตามด้วยชามขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่สีเดียวกันสองอันที่ห้อยติดกันเป็นยวงแสดงออกมาต่อสายตาของสตรีทั้งสองคนในห้อง เขาวางมันลงบนโต๊ะหนึ่งชิ้น เท่านั้นยังไม่พอยังมีผ้าเช็ดหน้าทรงสามเหลี่ยมที่มีสีเดียวกับวัตถุแปลกประหลาดชิ้นก่อนหน้าตามมาติดๆวางลงบนโต๊ะด้วยอีกชิ้นหนึ่ง เสี่ยวเฟินซื่อที่เห็นของสองชิ้นวางลงบนโต๊ะก็หยิบชิ้นที่เหมือนผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาส่องดูพบว่ามันสามารถมองทะลุออกไปถึงด้านหลังนางจึงเอ่ยขึ้นว่า นี่ท่านคิดจะเอาอะไรมาหลอกลวงข้ากันผ้าเช็ดหน้าผืนนี้แม้แต่น้ำยังไม่สามารถซับได้เลย หลัวเลี่ยงหลูหยิบสินค้าอีกชิ้นที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาพิจารณาดูบ้างนางพอจะเข้าใจวิธีการใช้สิ่งของชิ้นนี้จึงเอ่ยถามขึ้นว่า ท่านได้สิ่งนี้มาจากไหนหรือ มันเป็นความลับทางการค้า หลัวลิ่งหรูที่ได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้านางเองก็เป็นคนทำการค้าจึงไม่ได้ซักไซ้ที่มาของสินค้าชิ้นนี้แต่เอ่ยถามต่อไปว่า ท่านมีสินค้าประเภทนี้อีกหรือไม่ จางหยงส่ายหน้าเป็นเชิงปฏิเสธทำให้หลัวเลี่ยงหรูรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็เอ่ยถามต่อไปอีกว่า ท่านจะขายในราคาเท่าใด จางหยงอยู่ชะงักไปนิดหนึ่งเขาคิดแต่จะมาเสนอขายแต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องราคา เมื่อถูกถามขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไร เขายังไม่ได้สำรวจเสื้อผ้าและข้าวของในตลาดแห่งนี้จึงไม่รู้ราคาที่แน่นอนเขาจึงได้แต่กางออกไป5 นิ้วส่งให้เป็นคำตอบ50 เหวินน่าจะพอไหวแล้วกระมังเขาได้แต่คิดในใจ หลัวเลี่ยงหลูที่เห็นเช่นนั้นก็มีสีหน้าครุ่นคิด เสี่ยวเฟินซื่อรู้สึกสงสัยถึงวิธีการใช้ ดูเหมือนคุณหนูจะรู้และสนใจมันด้วย นางจึงเอ่ยถามขึ้นว่า เจ้านี่ไม่ได้มีไว้เช็ดหน้าหรือ จะไว้ใช้แบบนั้นก็ไม่ผิดหรือเปล่านะ จางหยงคิดในใจแต่ไม่ได้เอ่ยออกมา หน้าของเขาแดงก่ำไปทั้งใบหน้า หลัวเลี่ยงหลูเองก็รู้สึกสงสัยสินค้าในมือเสี่ยวเฟินซื่อเช่นกัน สินค้าชิ้นที่อยู่ในมือนาง นางพอจะคาดเดาได้ แต่สินค้าชิ้นนั้น มันยากเกินกว่าจะคาดเดาจริงๆ หากต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อของชิ้นเดียวในราคาที่คนขายบอก นางรู้สึกว่ามันแพงเกินไป แต่หากของอีกชิ้นหนึ่งมีประโยชน์เหมือนชิ้นแรก มันก็คุ้มค่ากับราคา ดังนั้นนางจึงตั้งใจฟังวิธีใช้ของอีกชิ้นหนึ่งเป็นพิเศษ จางหยงยังคงกระอักกระอ่วนที่จะอธิบาย เขายกมืออันสั่นเทาของตัวเองออกไปหยิบผ้าเช็ดหน้าทรงสามเหลี่ยมนั้นขึ้นมา สายระโยงระยางทำให้ตัวเขาเองก็ลำบากที่จะพลิกหาด้านที่ถูกต้อง หลังจากพลิกไปพลิกมาจนพบด้านที่ถูกต้องแล้ว เขาก็วางของชิ้นนั้นบนโต๊ะ ข้ายังไม่เห็นว่ามันแตกต่างจากตอนแรกตรงไหนเลย จางหยงกระแอมออกมาทีหนึ่ง ทั้งหูและใบหน้าฉาบไปด้วยสีแดงก่ำ <coughs> หากพวกท่านหันผิดด้านมันก็จะไม่ปกปิดส่วนที่ต้องการปกปิด ดังนั้นก่อนจะใช้ท่านต้องเริ่มจากการหาด้านที่ถูกต้องเสียก่อน ทั้งสองมองไปที่ผ้าเช็ดหน้าบนโต๊ะแล้วฟังอย่างตั้งใจ สายที่เป็นเส้นเดียวแบบนี้จะอยู่ด้านหลัง ส่วนผ้าผืนนี้จะปกปิดอยู่ด้านหน้า วิธีใช้คือหันด้านที่ถูกต้อง กางมันออกแบบนี้ แล้วก็เอาขาทั้งสองข้างสอดลงไป สุดท้ายท่านก็ดึงมันขึ้นด้านบน เป็นอันเสร็จสิ้น สตรีสองนางในห้องที่ได้ยินยังคงมีสีหน้าสงสัย จางหยงที่เห็นลูกค้ารู้สึกสนใจก็สวมวิญญาณนักขายมืออาชีพ สวมใส่ชุดชั้นในครบชุดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนจะเสนอขายต่อไปว่า ท่านอาจคิดว่ามันเป็นของไร้สาระ แต่ท่านดูนี่ เมื่อท่านสวมสิ่งนี้คู่กับสิ่งนี้ จะทำให้รูปร่างอันงดงามของพวกท่านน่าดึงดูดเมื่ออยู่ในยามราตรี หากท่านสนใจสามารถลองสวมใส่ได้เลยนะขอรับ จางหยงถอดชุดชั้นในที่ลองสวมให้ดูเมื่อครู่ส่งให้กับลูกค้า ทั้งสองที่กำลังเขินอายคิดว่าจางหยงต้องการให้พวกนางสวมใส่ให้ดู จึงกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ หลังจากการเสนอขายแบบเต็มกำลังของจางหยงผ่านไป เพราะเสียงร้องของสตรีทั้งสองทำให้จางหยงถูกพนักงานในร้านลากตัวออกไป โดยที่เขาและสตรีสองนางยังไม่ทันได้ตั้งตัว จางหยงรวบสินค้าสองชิ้นใส่ในแขนเสื้อพร้อมวิ่งหนีออกไปอย่างสุดชีวิต ตอนแรกดูเหมือนจะดี จู่ๆเหตุใดเขาถึงถูกไล่ออกมาได้เล่า เสี่ยวเหมาที่เห็นเจ้านายวิ่งออกมาจากร้านด้วยความเร็วสูง มันก็รีบวิ่งตามไปทันที ก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่า เจ้านาย ท่านไปทำอะไรพวกนาง ข้าแค่ลองเสนอขายชุดชั้นในให้พวกนาง แล้วบอกให้ลองสวมดูแค่นั้นเอง โห เจ้านาย นี่มันยุคสมัยไหน ท่านไปบอกให้สตรีสวมลองชุดชั้นในเนี่ยนะ เฮ้อ จางหยงที่ขายของไม่ได้ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากอยู่แล้ว แต่ยังไม่ทันที่เขาจะเดินออกไปไกลจากร้านมากนัก หลัวเลี่ยงหรูวิ่งออกมาตามหาจางหยงแบบติดๆก็ตะโกนเรียกขึ้นว่า คุณชายท่านนั้นช้าก่อน จางหยงที่เห็นหลัวเลี่ยงหรูก็คิดจะวิ่งหนีออกไปทันที หลัวเลี่ยงหรูที่เห็นเช่นนั้นก็รีบตะโกนขึ้นว่า ข้าสนใจซื้อสินค้าของท่าน ยังไม่ทันที่จางหยงจะได้ตอบสิ่งใดก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นเช่นกัน คุณชายข้าก็สนใจซื้อสินค้าของท่าน จางหยงมองทั้งสองด้วยความงุนงง สตรีสองนางที่เขาเสนอขายกลับสนใจสินค้าของเขาทั้งสองคน แต่สินค้ามีเพียงชิ้นเดียวจะทำอย่างไรดีล่ะ ข้าจ่ายให้ท่านตรงนี้เลยก็ได้ ท่านขายให้ข้าเถอะ เสี่ยวเฟินซื่อเอ่ยออกมาอย่างร้อนรน เมื่อนางได้เห็นการสาธิตวิธีการใช้สินค้าสองชิ้นนั้นแล้ว นางก็รู้สึกได้ว่าสามีต้องหันมาสนใจนางอย่างแน่นอน แต่หลัวเลี่ยงรู้ไหนเลยจะยอม นางต้องการสินค้าเหล่านั้นมาเป็นต้นแบบออกขาย นางจึงเอ่ยขึ้นว่า หากขายให้ข้า ข้าเพิ่มราคาให้ท่าน2 เท่า จางหยงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตาโตขึ้นด้วยความดีใจ50 อีแปะ 2 เท่าก็100 อีแปะ แบบนี้คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม แต่ก่อนที่เขาจะตอบรับ เสี่ยวเฟินซื่อได้คุกเข่าลงกับพื้น ขอร้องหลัวเลี่ยงหรูขึ้นว่า คุณหนูได้โปรดสงสารข้าเถอะ สินค้าชิ้นนี้สามารถช่วยชีวิตคู่ของข้าได้นะเจ้าคะ หลัวเลี่ยงหรูที่ได้ยินก็รู้สึกสงสารเสี่ยวเฟินซื่อขึ้นมาเล็กน้อย นางเคยได้ยินเกี่ยวกับชีวิตคู่ของสตรีผู้นี้มาอยู่บ้าง แต่การค้าจะเสียไปเพราะความสงสารได้อย่างไร ดังนั้นนางจึงเอ่ยขึ้นว่า เอาอย่างนี้ข้าขอสินค้าพวกนี้ไปเป็นต้นแบบลองผลิตดูก่อน หากเสร็จแล้วข้าจะส่งให้เจ้าโดยไม่คิดเงิน เจ้าจะว่าอย่างไร เสี่ยวเฟินซื่อแม้จะรู้สึกไม่ยินยอมอยู่บ้าง แต่ก็พยักหน้ารับด้วยความจำใจ เมื่อตกลงกันได้ หลัวเลี่ยงหลูจึงพาจางหยงกลับไปที่ร้านอีกครั้ง ท่ามกลางสายตางุนงงของพนักงานคนอื่นๆ ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ยินเสียงคุณหนูกับเสี่ยวเฟินซื่อกรีดร้อง ก็เข้าใจว่าถูกบุรุษผู้นี้ล่วงเกิน แต่เมื่อไล่เขาออกไปจากร้าน สตรีสองนางกลับวิ่งตามหาอย่างไม่คิดชีวิต แล้วตามบุรุษผู้นั้นกลับมา นี่มันเรื่องอะไรกันนะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ